คำวัดโดยพระธรรมกิตติวงศ์ราชบัณฑิตเรื่อง บอกหนทาง บอกหนทางเป็นสำนวน หมายถึงการเตือนสติคนที่ใกล้จะตาย ให้นึกถึงคุณพระคุณเจ้า เพื่อให้ไปดี นิยมเรียกสั้นๆว่าบอกทาง บอกหนทางเป็นธรรมเนียมที่นิยมทำสืบต่อกันมาแต่โบราณ โดยเชื่อตามกฎแห่งกรรม เพราะว่าคนที่ใกล้จะตายเมื่อได้ทำบุญหรือระลึกนึกถึงได้ ถึงความดีที่ตนได้กระทำไว้ก่อนจะสิ้นใจ จะทำให้จิต เกิดปิติผ่องใสไม่เศร้าหมอง เมื่อสิ้นลมหายใจ ไปขณะนั้นก็ย่อมไปเกิดในสุคติ จึงเกิดธรรมเนียมบอกหนทางขึ้น คือญาติพี่น้องหรือคนที่อยู่ใกล้ชิดร้องบอกหรือพูดข้างหูคนที่ใกล้จะตายให้ตั้งสติภาวนา ให้ตั้งใจทำดีทำใจให้สงบนึกถึงบุญกุศล นึกถึงพระพุทธเจ้า นึกถึงสิ่งที่ดีๆที่เคยทำไว้ เช่นบอกให้ภาวนาในใจว่าพุทโธพุทโธดังนี้เป็นต้น บอกหนทาง จึงเป็นวิธีหนึ่งที่ทำให้คนใกล้ตายมีสติระลึก ถึงความดีที่เคยทำไว้ได้ ทำให้ไม่หลงตาย